สวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเหมือนเดิม ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ I want bet เจ็ดเจ็ด นะเพื่อนนะ นะก็ สำหรับเกมนี้เป็นของค่าย JILI นะครับผมเป็นเกม ROMAX นะฮะเพื่อนเออ ก็พกมา ที่ สองหมื่นแปดพัน นะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะ ไปครับผมปรับ bet ก่อนเลยครับผม ไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบนะเพื่อน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ โอ้โหสวยงามฮะ เอ่อวายมาแถวสองแถวสามครับผมดีครับผม ยังไงเออ โอ้โห เงียบครับ โอ้โหเงียบยาวเลยทีนี้สวยงาม โอ้โหไม่ไหลต่อฮะ ดีครับอือหือหนึ่งร้อยว่ะเฮ้ย <coughs> หนึ่งร้อยว่ะ น้อยเกินไปหรือเปล่า ถ้ามาลักษณะแบบนี้นะเพื่อนโอ้โหพันเจ็ดเป็นไงล่ะ โอ้โหเรียบร้อย big win big win พันเก้าฮะ ถ้ามาลักษณะแบบนี้ฮะผมว่าน่าจะอยู่ตัวแล้วฮะ ถ้าแบบมันจะแตกนะคือว่ามันต้องไหลแล้วอะ ใช่ฮะ โอ้โห โล่สวยครับอย่างนั้นแหละสองร้อยห้าสิบอือหือแต่ ดูเหมือนจะไหลแบบไหลไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะ อืมไปครับผมขอเพิ่ม bet นะฮะไปที่สามร้อยนะเพื่อน โอ้โหโบนัสมา สองตัวครับต้องสามตัวนะถึงจะเข้าโบนัสนะ bet สามร้อยนะตึงๆเลยครับผม ยังไง สวยงามโอ้เก้าร้อย แจ่มนะแจ่มนะ แต่ว่าพวกนี้จะไปแพงที่โบนัสเข้าฟรีโบนัสอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่อันนี้ไม่เข้าฟรีเลยขนาดปรับ bet เพิ่มแล้วนะอู้พันสอง ยังไม่ยอมแพ้ครับไปกันต่อครับ แจ่มฮะ เข้าฟรีเป้าเข้าฟรีเป้าตาเนี่ยสวยงาม เข้าฟรีไปแล้วฮะโอ้โหสามฟรีป่ะ สามฟรีก็ถือว่าน้อยนะเพื่อน ตอนนี้เราเท่าทุนเลยนะ อันนี้ก็คือจะเอากำไรนะฮะ สวยงามฮะยังไง อือหือเอ้าสวย เอาบวกอีกสามฟรีครับผมเป็นห้าฟรีเกมฮะสวยๆครับ สี่ร้อยอือหืออ้าวเงียบครับผมขอโล่มาแจ่มครับผมอะไรก็ได้อือหือ ขอแบบห้าแถวอะไรประมาณเนี้ยโอ้โหหมดไปแล้วครับผม สองพันห้าร้อยฮะ สองพันห้าร้อย ครับผม ไม่ค่อยแจ่มสักเท่าไหร่นะ สามสิบ เค ฮะบวกมา สามสิบ เค นะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ ขอไม่ไปต่อละกันนะเพื่อนนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะฮะเออก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับค่าย JILI นะเพื่อนนะถ้าใครอยากตามจัดมาเลยครับผม